คริปโตเทส แค่ไหนเช็คอะไรบ้าง รถ EV ต้องเข้าศูนย์บ่อยแค่ไหนเช็คอะไรบ้าง กระแสรถพลังงานไฟฟ้า EV Electric Vehicle ในบ้านเรากลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง หลัง GWM ค่ายรถน้องใหม่จากจีน เปิดตัวพร้อมเคาะราคา ORA Good Cat ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ประกอบกับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องในรอบเดือนที่ผ่านมา นอกจากเรื่องของความประหยัดในเรื่องของการใช้พลังงานจากไฟฟ้าแทนน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว ด้วยโครงสร้างในการขับเคลื่อนที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีส่วนประกอบไม่ถึง 100 ชิ้น เมื่อเทียบกับชิ้นส่วนในเครื่องยนต์สันดาปหลายพันชิ้น สิ่งที่จะเปลี่ยนไปสำหรับผู้ใช้รถคือการเข้ารับบริการ service เช็คระยะและบำรุงรักษา ที่ผ่านมาค่ายรถยุโรปแบรนด์ดังหลายยี่ห้อ มีการแข่งขันกันในเรื่องของบริการหลังการขาย บางยี่ห้อฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจหลังจากนี้สำหรับเจ้าของรถ EV คือการนำรถเข้าศูนย์บริการ และการดูแลรักษาจะเปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหน ข้อมูลจากเว็บไซต์ MyYep.com ระบุว่าหากคุณเปลี่ยนไปใช้รถพลังงานไฟฟ้า 5 สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุด โดยเรียงลำดับความสำคัญจากมากไปน้อย คือ 1. แบตเตอรี่ 2. ระบบเบรก 3. ระบบระบายความร้อน 4. ของเหลวที่เกี่ยวข้องกับระบบเบรกและ 5 คือยางทั้ง 4 เส้น Chevrolet Bolt EV ขณะเดียวกันเว็บไซต์ยังมีการนำข้อมูลจากผู้ใช้รถพลังไฟฟ้า Chevrolet Bolt EV ที่เริ่มต้นใช้งานจริงนับตั้งแต่ซื้อจากโชว์รูมในปี 2019 และมีตารางเวลาในการบำรุงรักษาที่ชัดเจน ดังต่อไปนี้ ทุกๆ 1 เดือนตรวจสอบด้วยตัวเอง ตรวจสอบแรงดันลมยางและน้ำยาล้างกระจกหน้ารถเหมือนกับรถยนต์ทั่วไป ทุกๆ 12,000 กิโลเมตรนำรถเข้าศูนย์บริการ สลับยางทั้ง 4 เส้นคู่หน้าและคู่หลัง เช็คระดับน้ำหล่อเย็นสำหรับแบตเตอรี่ เช็คระบบเครี่องแปลงไฟฟ้าระบบจ่ายไฟฟ้าระบบชาร์จไฟฟ้า เช็คระบบเบรกระบบพวงมาลัย power และระบบช่วงล่าง ทุกๆ 24,000 กิโลเมตรนำรถเข้าศูนย์บริการ เปลี่ยนใบปัดน้ำฝน ทุกๆ 58,000 กิโลเมตรนำรถเข้าศูนย์บริการ เปลี่ยนกรองอากาศแอร์ ทุกๆ 120,000 กิโลเมตรนำรถเข้าศูนย์บริการ เปลี่ยนโช้คอัพและเช็คระบบช่วงล่าง เปลี่ยนถ่ายของเหลวระบบหล่อเย็นทั้งหมด ทั้งนี้จากการที่รถ EV ไม่มีเครื่องยนต์ ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองลงไปได้พอสมควร อย่างไรก็ดี หัวใจสำคัญที่สุดของรถขับเคลื่อนไฟฟ้าคือ แบตเตอรี่ ซึ่งถือเป็นชิ้นส่วนที่แพงที่สุดประมาณ 5,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือราว 166,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งจุดที่จะดึงดูดใจลูกค้าก็คือระยะเวลาการรับประกันอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ที่ปกติแล้วค่ายรถส่วนใหญ่จะรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไว้ที่ระยะเวลา 810 ปีหรือระยะทาง 100,000 120,000 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นระยะเวลาที่สมเหตุสมผล หากคุณจ่ายเงินซื้อรถประเภทนี้มาใช้งาน ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม